สวัสดีค่ะวิดีโอนี้นะคะพี่อ้อมก็จะมาสอนทำกังหันลมจากกระป๋องเครื่องดื่มสวยๆแบบนี้เลยนะคะ วิธีการทำไม่ยากเลยค่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลย นี่ค่ะขั้นตอนแรกเราก็เตรียมกระป๋องเครื่องดื่มมาแบบนี้นะคะเสร็จแล้วก็จะตัดจากขอบด้านบนถึงขอบด้านล่างตรงนี้เลยค่ะก่อนอื่นเราก็ทำการติ๊กจุดที่เราจะตัดก่อนนะคะนี่ค่ะโดยแต่ละช่องให้มีความกว้างอยู่ที่1เซนติเมตรนะคะพี่อ้อมก็จะใช้ปลายคัตเตอร์ติ๊กแทนเมจิกนะคะเพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องลบออกค่ะ นี่นะคะเราก็ทำการติ๊กจนรอบกระป๋องเลย นี่ค่ะเมื่อเราติ๊กจนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะขอบด้านล่างก็ติ๊กเหมือนกันนะคะให้เส้นตรงกันค่ะซึ่งพี่อ้อมก็ได้ทำการติ๊กเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วเราก็ทำการตัดเป็นเส้นตรงลงมาเลยค่ะพี่อ้อมจะตัดลงมาแค่ประมาณ10เซนติเมตรนะคะต่อจากนั้นก็จะใช้กรรไกรตัดต่อค่ะ เราก็ทำการตัดลงมาแบบนี้จนรอบกระป๋องก่อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะขั้นตอนต่อมาค่ะเราก็จะใช้กรรไกรนะคะตัดต่อลงมาได้เลยค่ะ นี่นะคะ ตัดลงมาให้ถึงจุดที่เราติ๊กไว้เลยซึ่งเส้นก็จะเป็นเส้นตรงพอดีนะคะ นี่ค่ะ การใช้กรรไกรตัดนะคะก็จะเป็นเคล็ดลับที่ช่วยให้เส้นของเราตรงนะคะ นี่ค่ะเมื่อเราตัดจนรอบกระป๋องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ทำการเปิดด้านล่างขึ้นแบบนี้นะคะโดยเราจะพับให้เฉียงๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ทำเหมือนกันทุกเส้นจนรอบกระป๋องเลยค่ะ นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะต่อมาค่ะด้านบนก็ทำเหมือนกันเลยโดยเราจะพับไปฝั่งเดียวกันนะคะนี่ค่ะพับให้เป็นเส้นเฉียงๆเหมือนกันเลย โดยเราจะพับไปทางเดียวกันค่ะกับด้านบนเลยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยก็จะได้ในลักษณะนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ทำการเจาะตรงกลางเลยค่ะ โดยจะเจาะที่ก้นกระป๋องแล้วก็ด้านบนเลยค่ะ นี่นะคะ โดยรูตรงนี้นะคะ เราก็จะใส่ในส่วนของด้ามเข้าไปนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วก็ทำการเจาะด้านบนค่ะ โดยให้รูทั้ง2รูนะคะ อยู่ตรงกันด้วยนะคะ กังหันลมของเราก็จะได้หมุนสวยๆค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยในส่วนของกังหันแล้วนะคะ ต่อมาส่วนของด้ามนะคะ พี่อ้อมก็จะใช้เป็นไม้แขวนเสื้อค่ะ นี่นะคะ แล้วเราก็จะตัดเอาพลาสติกด้านบนนะคะ ให้มีความยาวอยู่ที่1เซนติเมตรค่ะ ค่ะพี่อ้อมก็จะตัดเอาพลาสติกส่วนนี้นะคะ ไว้ปิดตอนท้ายด้วยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ใช้คัตเตอร์ตัดให้เรียบๆเลยค่ะ แล้วเราก็จะเก็บส่วนนี้ไว้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็นำมาวัดกับตัวกังหันของเรานะคะ เสร็จแล้วเราก็ทำการตัดพลาสติกออกตามความยาวที่เราวัดไว้เลยนะคะ ซึ่งส่วนนี้นะคะ คุณผู้ชมสามารถใช้เป็นลวดเลยก็ได้นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ทำการประกอบเข้าไปกับกังหันได้เลย นี่ค่ะ ส่วนปลายตรงนี้นะคะ เราก็นำพลาสติกที่เราเตรียมไว้นะคะ มาปิดล็อกไว้นะคะ เพื่อไม่ให้ตัวกังหันหลุดค่ะ โดยล็อกด้วยกาวอีกหนึ่งรอบนะคะ นี่ค่ะ เมื่อกาวแห้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้กับกังหันลมสวยๆค่ะ ส่วนปลายตรงนี้นะคะ เราก็ทำการดัดให้โค้งแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เพื่อที่จะเป็นตะขอสำหรับเกี่ยวค่ะ นี่ค่ะ แค่นี้นะคะ เราก็จะได้กับกังหันลมสวยๆจากกระป๋องเครื่องดื่มแบบง่ายๆเลยนะคะ คุณผู้ชมก็ลองนำไปทำดูนะคะ